ซื้อแตงโมครับมาซื้อแตงโมหน่วยจักบาท
อันห้าสิบสี่สิบ
หน่วยละสิบบาทมีบ่
นี่จ้าหน่วยละสิบบาท
แบบใด มื้อนี้เดี๋ยวเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันอันนี้อันนี้ยี่สิบจ้า
ยี่สิบมีสามหน่วยห้าสิบบ่ <laughs> ไม่มันคือหลายแท้ไปปลูกไสเนี่ย
สามสามร้อยห้าสิบมีแต่กองนี่ล่ะให้ก็ได้
สามหน่วยห้าสิบ
จ้า
ให้จักสามหน่วยเนี่ยเบิ่งได้แบบใดสุกบ่สุกปะเนี่ย เพิ่นว่าคอกก็เกิกเตะ เดี๋ยวเบิ่งกัน ถ้าเคาะดังเปิกเปิกนี่เพิ่นว่ามันสุก ส่วนสิใส่ร่มถ้า เลิกเอ่อปุกปุกมาปุกปุกใส่ร่มบ่ เอาหาให้เนี่ย
เอาเอาปิ้งปิ้งนี่ล่ะจ้ามันจังสวย
งามๆปิ้งๆบ่
แม่นี่ล่ะบ่มีดังปุกปุกจักอันดอกอยู่เนี่ย จ้าบ่มี
อันนี้อันนี้ได้ป่ะเนี่ยอ่า
จ้าจ้า
เอา เอาไปฝากผู้เฒ่าครับอันนี้ปลูกอันนี้ปลูกอยู่อยู่ไหนเนี่ย
ให้นี่นะให้
ป๊าดบัดนี้เพิ่นบ่มารับบ่
มาจ้ามาก็ขายเองอยู่นี่ล่ะ
อ๋อ
รอบ
พอเหลิมให้มองติดสวนยางเขาใส่
เออ
เอาปีนี้บ่ปลูกมัน
ปลูก
มันก็ปลูก หา โอ้ คือว่าปลูกอยู่บ้านนั่น นี่ก็ สุภาราของผู้ใด อันนี้ได้ใส่ยาป่ะเนี่ย
อันใส่ธรรมดานี่ล่ะจ้ายาธร้รมดานี่ล่ะ
โอ เออธรรมดาเนาะ
จ้าบ่มีหยังมากมายดอก
อันนี้ก็อันนี้อันนี้อันนี้พันธุ์หยัง
อันอันนี้โดเมยาจ้า
โดเมย่า
จ้า
อันอันนี้เด
อันนี้สัญญา
สัญญาโอ้มิตรยายายาอันนี้
อ่ายายา
เนื้อสีแดง
จ้าเนื้อสีแดง
อันนี้กระแดงเบิด
จ้า
บ่มีสีเหลือง
บ่จ้าบ่มีเหลือง
โอ้ครับครับ อันนี้เพิ่นมาซื้อเป็นตันหรือซื้อเป็นกิโล
อันซื้อเป็นโลนะจ้า
โลเท่าไหร่
ขายเป็นโลโลละหกบาท
โลละหกบาทตันละหกพัน ก็ห่วยได้หลายตันแล้วเนาะเนี่ยเอาหาอีกสองหน่วย เสียไปฝากผู้เฒ่า โอ้บักแตงโม ว่าแม่นแตงสร้างเป็นตะตำแซ่บแท้ เอากึกกึกกึก
จ้าน้อยนั่นก็ได้ดอก
นี่นี่เนาะเอออันนี้อีหยังก็จำซื้อไม่ได้
โดเมยาจ้า
โดเมย่าปลูกบ้านเฮานะครับ อันนี้เด
จ้าได้ได้
เอาได้ได้ได้เอาสามหน่วยห้าสิบบาท อันนี้มาอุดหนุนพี่อุดหนุนน้องครับ
สามร้อยร้อยจ้า
สามหน่วยร้อย
เออเราไม่หาสิบบาท
อันนี้สามหน่วยห้าสิบบาทสามหน่วยร้อย อันนี้เด
อันคือกันล่ะจ้าบ่ทันได้แยกบ่ทันได้เลี้ยง
โอ้บ้านได้แยกบัดนี้พ่อค้าทางไหนมาเอา
ก็ น้ำแถวบ้านน้ำ แถวอันนี้ล่ะจ้าเพิ่นหลายบ้านพ่อ้ค้าน่ะ
โอ เอออันนี้ปลูกปีแรกเนาะ เห็นปะ
ปลูกหลายปีแล้วปลูกทุกปีแล้วจ้า
เอา ผมคือบ่ฮู้จักว่าปลูก
ปลูกทุกปีแล้วจ้า
ตะกี้ผมไปอยู่ไสเห็นแต่ปลูกมัน เอา
ปีกายเขาก็ปลูก
ปลูกอยู่ไสผมบ่ได้อยู่บ้านติ
สวนยางนั่นแหม
เอาบ่ผมบ่เห็นปลูก บ่ได้สังเกตบ่ได้ไปสวนยางเนาะ เออเออเออนะครับเอาสามหน่วยห้าสิบแม่นบ่
สามร้อยร้อยจ้า
สามหน่วยร้อยติ
จ้า
เต้เอาร้อยกับร้อยเดี๋ยวบ่เนี่ยป๊าดบักแตงหมู ได้ซื้อฝากผู้เฒ่าครับหวานๆ เอา มีฮอตสลิปนะครับสามหน่วยร้อย
ขอบคุณค่ะ
พอกินไตวะ เออสิแถมให้บ่ เอาแถมก็แถมบ่เนี่ยให้มักของแถม ของแถมบ่เอาแตาสองผ่าป้ากับเข็มฉีดยา <laughs> เอาแถมกับแถมนะครับหน่วยแซ่บๆนัวๆเออหน่วยละสิบบาทมาแถมนะครับถึงแจกถึงแถมนะครับบักแตงโมบ้านเฮาปลูก
เอาใส่หลังรถเลยป่ะจ้า
เอาใส่ในรถเลยก็ได้นะครับบริการฮอดที่นะครับ อ่าอันนี้ ปลูกมาสองปีแล้วผมบ่ได้อยู่บ้านหลายจนบ่นั่น เออ เออ ขายขายหลายไหนแล้วเนี่ย โอ้ อืมอืมอืม อ่ามาอุดหนุนบักแตงโมบ้านเดียวกันครับ แล้วถ้าผู้มักมักอันนี้ก็มีสัญญาอย่างวะสัญญาอย่างวะ ซื้อแปลก
นั้นบ่หลายเลยครู
ๆในบ่หลายโอ้ บัดนี้เอ้าอันที่ว่าไปแก้มาแก้ไปกันนี่บ่
แก้ไปแก้มา
โอ้แก้ไปแก้มา เออ เออบ่อึดตะแนวเฮ็ดน้องบ้านเฮาอันนึงก็ว่าหมากอินทผลัมเนาะ เพิ่นก็เอามาปลูกแถวบ้านเฮาก็ได้ดี อินทผลัมเมื่อวานก็ซื้อกิน ซื้อกินเครื่องกิโลเมื่อวานเนี่ยร้อยนึง กินไปกินมาเบิดไอแลนซ้ำ อ่าบ่ทันฮอดบ้านซ้ำเบิดซ้ำ อันใด ใกล้เบิดแล้ว <laughs> โอ้บักแตงโม โอ้ปลูกบ้านเฮาก็งามดีเนาะ ตะกี้เห็นตะทางกาฬสินธุ์เพิ่นมาเซาที่ปลูกบ่ เดี๋ยวนี้บ้านเฮาก็ปลูกนั่นแล้ว พ่อค้าอันนี้อันนี้พ่อค้าสิมาเอาบ่เนี่ย
มาจ้ะมาเลยเลยนะ
ไม่เรื่อยอ๋อ อืม
แล้ว
อันนี้ใกล้เบิดไปครับเนี่ย
เดี๋ยวอยู่หัน พ่วงสองพ่วงนี่ล่ะ
พ่วงสองพ่วงพ่วงพ่วงนึงนี่พอเครื่องตันบ่
พ่วงหนึ่งเจ็ดร้อยโลจ้ะ
โอ้เจ็ดร้อยโลตอนนี้ได้จักพ่วงกันเนี่ย
ได้ได้หาพ่วงแล้ว
ห้าพ่วงห้าเจ็ดสามห้าสามห้าสามตันประมาณห้าตันได้บ่สิได้เนาะ ห้าตัน ได้ดอกจักห้าตันได้ได้ได้อยู่ดอก โอ้บักแตงโมนะครับอ่ามาแวะมาอุดหนุน นะครับถ้าบ่เบิดง่ายผมไม่มากินดีบักแตงโม ครับ มาเบิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้บักแตงโมมาอุดหนุนบ้านหนองแวงตำบลโนนแดงอำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับบักแตงโม อ่า ก็ ถ้า สนใจก็ทักมาได้นะครับเด้อสิลง อัน สิบอกเบอร์ให้นะครับถ้าสนใจนะครับมาเอาครับพ่อค้าบักแตงโม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีทุกท่านครับ